สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระนะคะ วันนี้รายการเรานะคะนำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่หลากหลายแต่เกี่ยวกับมนุษย์ละค่ะคำว่ามนุษย์นั้นเป็นได้เพราะใจสูงเหมือนท่านพุทธทาสบอกนะคะ และแผ่นดินเราตอนนี้ต้องการมนุษย์ที่มีคุณภาพค่ะ ไปฟังกูรูด้านของทรัพยากรมนุษย์ ท่านมีมุมมองเกี่ยวกับมนุษย์ในมุมมองของท่านอย่างไรติดตามค่ะ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
ช่วงเป็นแนวทาง
กลับเข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะคะ ช่วงนี้ไปสวัสดีอาจารย์จีระหงส์ลดารมภ์พร้อมๆกันนะคะ เพราะมีประเด็นสำคัญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่บอกว่าเป็นประเด็นสำคัญนี่ ถ้าไม่เรียนถามในมุมมองอาจารย์จีระหงส์ลดารมภ์นี่เรียนอึดอัดค่ะ <laughs> ต้องว่าอย่างนี้แหมวันนี้ดีใจ เพราะว่าเป็นประเด็นที่ในสังคมควรจะช่วยกันมอง ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้ท่านมอบให้กับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะทำไมถึงมอบตำแหน่งนี้และตำแหน่งนั้นชื่อว่าตำแหน่งอะไรต้องให้เจ้าตัวบอกเองดีกว่าค่ะอาจารย์มอบตำแหน่งอะไรคะ
คือ หนังสือที่ผมเขียนกับคุณพารณเนี่ย
ค่ะ
เบนก็คงทราบท่านพารณเนี่ยท่านทำเรื่อง คนที่ปูนซีเมนต์ใช่ไหม
คนมนุษย์เนี่ยนะคะค่ะ
ส่วนผมก็ทำที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหม
ค่ะ
เราสองคนก็เลยในสังคมไทย ก็ เขาก็มองว่าได้ต่อสู้
ค่ะ
ให้เห็นความสำคัญของคน
ค่ะ
ในสังคมไทยใช่ไหมเพราะเรื่องคนเนี่ยนักการเมือง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ทำเพราะมันเป็นเรื่องระยะยาวใช่ไหมส่วนในต่างประเทศนี่
ค่ะ
เราก็มี Professor Deb Ulrich ซึ่งเมื่อ 15 ปีที่แล้วเขาก็เขียนหนังสือ HR Champion ซึ่งก็เป็นหนังสือซึ่งเปลี่ยนวิธีการคิดของ
ค่ะ
Human Resource จาก
ค่ะ
งานประจำมาเป็นงาน เชิงก็เรียกว่ายุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์
เพราะนั้นอูริช กับท่านพารนอาจจะบวกผมด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็น ทรัพยากรมนุษย์พันธุ์แท้
ค่ะ
ของประเทศไทยและของโลก
ค่ะ
คราวนี้พอท่านประยุทธ์สัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ในการพูดทุกๆวันศุกร์ของท่านเนี่ยใช่ไหม
คืนความสุขค่ะ
ท่านก็ยก ค่านิยม ซึ่งมันก็เป็นค่านิยมซึ่งความจริงแล้วก็มีคนเข้าใจอยู่แล้วอะแต่การที่เป็นนายกหรือเป็นหัวหน้าคณะเนี่ย
ค่ะ เป็นผู้นำ
พูดแล้วก็ย้ำ โดยตลอดเนี่ยใช่ไหมฮะมันก็คล้ายๆเป็นการชี้ช่องให้เห็นว่าการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาให้ความสนใจเรื่องคน แล้วก็ทุ่มเทเรื่องคนจริงๆเนี่ยมันก็จะช่วยอ่ะมันเป็นการช่วยงานของผมด้วยอ่ะ
ค่ะ นั้นอาจารย์ก็เลยมอบตำแหน่งทรัพยากรมนุษย์พันธุ์แท้
คือในบทความผมเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ถึงท่านไม่ขยายต่อไปเนี่ยเราก็น่าจะเขียน12ข้อเนี่ย
ค่ะ
แจกไปตามโรงเรียนต่างๆใช่ไหม
โอ้โหดีค่ะเห็นด้วยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นลอง
เบนก็ไล่เรียงไปก่อนนะคะแล้วก็จะ
1 ถึง 3 ก่อนก็ได้
1ถึง 3ก่อนนะคะ
บางคนอาจจะไม่ได้ติดตามเนี่ยนะ
ค่ะ ก็ลองติดตามดูนะคะข้อแรกนะคะบอกว่า มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติในปัจจุบัน ข้อ2บอกว่าซื่อสัตย์ เสียสละอดทนมีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวมข้อ3กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์อันนี้ก็คือคุณภาพของ คนไทย
คือทั้ง3ประเด็นเนี่ยผมว่ามัน
ทั้ง 3ประเด็นอาจารย์
ถ้าจะพูดตรงๆก็เรียกว่า back to basic ใช่ไหม
ค่ะ
รักชาตินี่มัน
รักชาติ
เราต้องรักอยู่แล้วอะ
ใช่
แต่บางครั้งเราไปรักเงินกตัญญูนี่พระเจ้าอยู่หัวท่านก็พูดบ่อยๆนะฮะว่าเราต้อง
ค่ะ ค่ะ
มีความกตัญญูคราวนี้ทั้ง3ประเด็นเนี่ยผมว่า ถ้าผมพูดคนเดียวเนี่ยอย่างเช่นเรื่องทุนทางจริยธรรมเนี่ยใช่ไหม ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันก็คงมีคนฟังบ้างผมอาจจะมีลูกศิษย์ลูกหา ตีซะว่า 3-4 แสนคนในประเทศอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่คุณประยุทธ์พูดทีเนี่ยมันก็
ค่ะ
สามารถกระตุ้นคนทั่วประเทศได้นะฮะ
ใช่ค่ะ 4เลยนะคะใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม 5 รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม 6 มีศีลธรรมรักษาความสัตย์หวังดีต่อผู้อื่นเผื่อแผ่และก็แบ่งปันค่ะ
คือข้อ4ข้อเดียวก็จบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คือท่านไม่ได้เน้น เรียนพิเศษอ่ะ
ค่ะไม่
อันเนี้ยท่านประยุทธ์เนี่ยผมว่าถ้า มีคนเขาลือกันว่าตอนท่านเป็นนักเรียนที่มัธยม แล้วก็ไปเรียนที่จปรเนี่ยท่านเป็นคนขยันนะแล้วก็สอบได้ที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วผมคิดว่าตั้งแต่ท่านมาเป็นหัวหน้าคณะเนี่ย การแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ยท่านกว้างอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ท่านไม่ได้เป็นแค่ทหารคือทหารเนี่ยผมก็สอนมาเยอะ
ค่ะ
คือถ้าเขาคิดเฉพาะเรื่องการรบอย่างเดียวไม่มีความเข้าใจอย่างเรื่องทรัพยากรมนุษย์พันธุ์แท้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าท่านไม่กว้างจริงๆเนี่ยท่านจะพูดได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมพูดได้ยากอย่างข้อ4ข้อเดียวเนี่ยจีระหงส์ลดารมภ์ทำมาทุกวันน่ะคือผมไม่ได้สอนให้คนเนี่ยมีความรู้
ค่ะ
ใช่ไหมเบน ผมสอนให้คนใฝ่รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมฮะ ความใฝ่รู้เท่านั้นน่ะที่จะจัดการกับอนาคตได้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะอนาคตเนี่ยอย่างคราวที่แล้วเราพูดถึงไอ้ อะไรนะมาเลเซียนแอร์ไลน์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักอ่ะเจอปัญหาบินตก 2ครั้งเนี่ยเบนว่าเขาจะเปิดตำราทันไหมไม่ทันใช่ไหมเขาก็ต้องจัดการกับสิ่งเหล่านี้ด้วยความระมัดระวัง
อย่างนี้ ไม่ทันค่ะใช่ค่ะ
รอบคอบ
อืม
เพราะความใฝ่รู้คือคิดเป็นวิเคราะห์เป็นแล้วก็มองอนาคต
ค่ะ
มองว่าอนาคตอีก5ปี10ปี20ปีเนี่ย ประเทศไทยจะเป็นยังไงอันนี้มันสำคัญกว่า
ค่ะ
แต่คนไทยมักจะสอนให้เรารู้จักอดีต มากเกินไปเพราะอดีตเนี่ยมันมาช่วยเราได้ตรงที่ว่าให้เห็นถึงบทเรียนแต่อนาคตไม่มีใครมาช่วยเราได้นะใช่ไหมฮะเพราะนั้นถ้าเราอยากรู้อยากเห็น
อืม ค่ะ
มีความมั่นใจ ในตัวเอง เรามีความรู้มันก็จะทำให้เราเนี่ยจัดการกับ การเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ดีขึ้น
เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าเราสอนให้ ไปเรียนรู้อดีตแต่สิ่งหนึ่งอาจารย์เคยเขียนบทความด้วยนะคะบทเรียนความจริงวันนี้ก็คือจริงๆจะต้องเรียนรู้อดีตเพื่อมาป้องกันถูกไหมคะมาป้องกันเพื่อมองอนาคต
เพื่อจะมองอนาคต
ต้องให้อาจารย์มอง
โอเค
ต่อไปนะคะเข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง แล้วก็ท่านประยุทธ์พูดต่อนะคะบอกว่ามีระเบียบวินัยเคารพกฎหมายผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่ ข้อ 9 มีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ทำรู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะใน3ข้อนี้ท่านมองยังไงคะ
คือ ต้องยอมรับว่าใน12ข้อเนี่ย
ค่ะ
ท่านลงลึกมากเลยนะ <laughs> ระเบียบวินัย
อืม
นะฮะ การเข้าใจประชาธิปไตยในบริบทของคนไทยใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเราไม่ได้เป็นสังคมซึ่งเลือกตั้งอย่างเดียวใช่ไหม เมื่อเลือกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติกับคนที่เป็นเสียงส่วนน้อยใช่ไหม
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ต้องไม่เอาเสียงส่วนใหญ่เนี่ย ไปกำหนดนโยบายบางอย่างอย่างเช่นจำนำข้าวหรือ 300 บาททั่วประเทศอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นประชาธิปไตยเพราะเสียงข้างมากอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นประชาธิปไตยซึ่งมาจากทุนนิยมสามานคือเน้นไปที่คะแนนเสียงอย่างเดียวใช่ไหมซึ่งท่านก็พูดดีเพราะว่าคนที่ร่างรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่
ค่ะ
ไปลอกตำรามาจากฝรั่งใช่ไหมแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จบฝรั่งเศสบ้างอะไรบ้างเนี่ยเพราะตัวผมเองถ้าผมร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
ผมก็จะเน้นสังคมไทยมากกว่าว่า
ค่ะไม่ใช่ไปลอกเข้ามา
เราจะทำอะไรเพื่อให้ประชาธิปไตยของเราเนี่ยแทนที่จะไปฟังฝรั่งว่า คุณต้องมีเลือกตั้งนะหรืออะไรนะที่ก่อนปฏิวัติก็มีคำว่า respect my vote อะไรเงี้ย
ค่ะ
น่าจะบอกว่า respect เสียงข้างน้อยด้วยหรือ respect ความชอบธรรมในสังคมด้วยนะถ้าจะ
ค่ะ ค่ะ
respect my vote ต้องพูดว่า respect การ ไม่มีฉ้อราษฎร์บังหลวงนะอันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดเลยมีประชาธิปไตยแต่โกงทุกเม็ดอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอาละ
อ่า อันนี้สำคัญอ่ะข้อต่อไป
ขอผ่านไป
ค่ะ10รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนะคะก็คืออย่างที่ทราบกันนะคะ
ครับ
ค่ะและข้อต่อไปนะคะมีความเข้มแข็งทางด้านร่างกายและจิตใจไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือว่ากิเลสนะคะเกรงกลัวชั่ว
ต่อไปเลยฮะ
เกรงกลัวบาปก็คือละอายความชั่วนะคะตามหลักศาสนานะคะสุดท้ายแล้วบอกว่าคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมต่อชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนค่ะ
คือข้อสุดท้ายเนี่ย มันเห็นชัดใช่ไหมถ้าเราเกิดมา เราไม่นึกถึงส่วนรวม
เห็นชัดค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เรานึกถึงแต่พรรคพวกเรานึกถึงแต่ ผลประโยชน์
ของตน
เฉพาะกลุ่มเนี่ยมัน
ส่วนกลุ่ม
ก็ไม่รู้มีประชาธิปไตยไปทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่
อืม <laughs> ใช่อาจารย์พูดถูก
คุณประยุทธ์ได้นำสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยผมคิดว่าพวกเราเนี่ย
ทั้ง 12 ข้อ ค่ะ
ที่เป็นสื่อเนี่ยสังเกตดูเวลาผมเขียนบทความอะไรเนี่ย ถึงคนที่ลึกซึ้งท่านจะชอบบทความผม
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะคำว่าทรัพยากรมนุษย์พันธุ์แท้เนี่ย
ใช่ค่ะ
จะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มี wisdom จริงๆเขาถึงจะเข้าใจแต่เด็กส่วนมากก็จะบอกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นเกี่ยวกับ การเงินการตลาดผมจะสังเกตดู เวลาผมพูดอะไรบางคำซึ่งคนไทยเข้าใจเนี่ยเขาจะไปไกลใช่ไหมแต่คำว่าคน หรือทรัพยากรมนุษย์เนี่ยท่านผู้ชมฮะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะ
ค่ะ
คืออย่างเบนเข้าใจไงใช่ไหม และในวงการที่ใกล้ชิดกับผมก็เข้าใจความจริงผมเพิ่งไปงานมานะ
ค่ะ
เขาบ้าคลั่งบทความอันนี้มากเลยแต่เป็นผู้ใหญ่ที่ อายุ60ไปแล้วอะนะ
ค่ะ
บอกว่าอาจารย์จีระพูดอันนี้ได้ถูกใจผมมากแค่พบเขาในงาน ที่ผ่านมาเนี่ยในโต๊ะนั้นมีอยู่4คน2คนเนี่ยเขาพูดเลยแสดงว่าผู้ใหญ่ในสังคมไทยเกิน 50% เนี่ยเขาคิดว่าตำแหน่งอันนี้เป็นตำแหน่งที่คุณประยุทธ์น่าจะภูมิใจที่สุด
น่าจะภูมิใจขอขยายนิดนึงนะคะตรงที่เมื่อกี้อาจารย์พูดต้นรายการบอกว่า เด็กๆเนี่ยคุณครูบาอาจารย์โรงเรียนเนี่ยน่าจะเอาไปทั้ง12ข้อเนี่ยเอาไปให้โรงเรียน
ผมจะทำก็คือผมคิดว่าผมจะพิมพ์
อ๋ออาจารย์จะทำเองค่ะ
ไอเนี่ยเป็น คล้ายๆเป็นสรุปแต่ว่าเป็นหนาๆหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็แจกนะ
ส่วนวิธีการนี่ครูบาอาจารย์ก็ต้องไปหาให้เด็กเขา
ก็ ผมว่าแค
เรียกว่าสำนึกตระหนักค่ะ
่ขยาย ให้เขารู้ว่ามีผู้นำเนี่ยพูด12ข้อเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมว่ามันก็พอเพียงแล้วนะเพราะว่ามันตรงประเด็นอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เห็นด้วยค่ะอาจารย์
ใฝ่รู้คือมันคล้ายๆกับ 8K 5K ของผมอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันคล้ายๆ8ไม่ใช่5 5นี่ใครๆก็ทำได้ถ้าเราเก่งแล้วก็ไปนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเบสิกมันไม่ดีอ่ะใช่ไหมท่านผู้ชมอ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
พื้นฐานมันไม่ดี
ฐานมันไม่ดีมันไม่แน่น
ผมคิดว่าคุณประยุทธ์เนี่ยแกไปตอกเสาเข็มทางความคิดก่อน
อ๋อ
และนอกจากนั้นเนี่ยแกไปตอกไอ้ตรงที่มัน
อ่า
2R ตัวที่2คือมัน relevant
ค่ะ
ต่อการชำระล้าง
อ่าให้ออกไป
แนวคิดของคนไทยอ่ะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอะไรๆก็เงินอะไรๆก็อำนาจ
ค่ะ
ตั้งคนบางคนไม่รู้เรื่องเลยไปอยู่บอร์ดตามรัฐวิสาหกิจต่างๆกลายเป็นไอ้เขาเรียกอะไรนักกฎหมายที่ไปช่วยเขาอะไรเงี้ยไม่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ค่ะไปพลิกแพลงอะไรที่มัน
ใช่ไหมอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่เป็นคนดูรายการนี้ก็เป็นคนตัดสินว่า วิธีแบบคุณประยุทธ์ กับวิธีอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ย คือผมเนี่ยผมชอบจริยธรรม
ค่ะ
กับการทำงานอย่างมีความสุข
เหมือนกันค่ะ ความสุข
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีระเบียบวินัยใช่ไหมฮะแล้วก็สำคัญที่สุดผมชอบข้อ 4ของเขาคือความใฝ่รู้
ความ
คือการเรียนยุคใหม่ไม่ได้เป็นการถ่ายทอดความรู้นะเบน
ค่ะ
การถ่ายทอดความรู้ไม่ต้องมีก็ได้เขากดไอ้ Google ได้
ค่ะ
ความจริงเขากดบล็อกของผมก็ได้
ค่ะ
บล็อกของผมมีคุณค่ามหาศาลเพราะมันเรียนระดับปริญญาเอก
ค่ะ ค่ะ
ที่โรงเรียนแพทย์ที่เราทำเมื่อคราวที่แล้ว ความที่เขามีความรู้เขากดบล็อกผมเนี่ยมากกว่าคนอื่น
ค่ะ
เพราะเขาอยากรู้อยากเห็นน่ะใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่คราวนี้ถ้าสอนหนังสือแบบเดิมอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
สอนกักไว้ไปสอนพิเศษอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
มันประเทศไทยก็กลายเป็นสังคมที่ไอ้คนที่มันสอนพิเศษก็คือหาเงิน
เพราะว่า อ่อนแอ ค่ะ
ความจริงเงินนี่มัน มาได้จาก สมองนะ
ค่ะ
แล้วไม่จำเป็นต้องได้เงินแล้วจะทำให้สังคมเลวร้ายด้วยผมคิดว่าความใฝ่รู้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณเบนด้วยที่มาเป็น ตัวกระตุ้น
ยินดีค่ะอาจารย์
ก็ผมคิดว่าผมจะพิมพ์สักประมาณ 3,000 ชุด
ค่ะ
อันแรกก็จะแจกไปที่โรงเรียนประถมมัธยมก่อน
ค่ะ
ส่วนทางคสช.เนี่ยอย่าหยุดแค่นี้
ค่ะ
นะฮะ พยายาม ขยายผลหน่อย
ค่ะ เอาละค่ะก็อาจารย์จีระให้กำลังใจนะคะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็ทีมงานทั้งหมดนะคะรวมทั้งทีมงานเราด้วยเดี๋ยวพักก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2557 ศาสตราจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ในฐานะนายกสโมสรไลออนกรุงเทพรัตนชาติ และคณะวิทยากรจากสโมสรไลออนกรุงเทพรัตนชาติ ร่วมกับมูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ จัดโครงการเผยแพร่ความรู้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC สำหรับโรงเรียน ณ โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่า จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อเผยแพร่ความสำคัญของทุนมนุษย์ในยุคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 2. เพื่อพัฒนาความรู้ความเข้าใจเรื่องประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และสร้างความตระหนักให้ความสำคัญและผลกระทบทั้งด้านบวกและด้านลบ ทั้งที่เป็นโอกาสและเป็นความเสี่ยง สามารถนำไปใช้พัฒนาตนเองและสังคมได้ต่อไป
ค่ะ เรียนศาสตราจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์นะคะ ดิฉันชื่อนางสาวธีรภาฉลวยงาม โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่ากาญจนบุรีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 สิ่งที่ศาสตราจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์นะคะ ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ก็คือ ได้รู้ว่าประเทศอาเซียน มีกี่ประเทศนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่า อาชีพที่เราจะไปศึกษาต่อเนี่ยมีกี่อาชีพนะคะที่อาเซียนต้องการในตอนนี้นะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าการแลกเปลี่ยนกลุ่มก็ทำให้เรารู้ว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่สามารถคิดเหมือนกันได้ แล้วให้รู้ว่าเหมือนกลุ่มอื่นมีความคิดที่ แตกต่างจากเราทำให้เรานั้นได้ มีความรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าอาชีพที่เราจะทำในต่อไปนะมีอยู่ที่อันดับที่เท่าไรของอาเซียนที่ต้องการในตอนนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์มากนะคะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุลัยรัตน์ทิมทอง เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่ากาญจนบุรีค่ะ และวันนี้นะคะจากการที่ได้รับความรู้ในการที่พี่จีระนะคะมาให้ความรู้วันนี้ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ ก็ทำให้หนูได้รู้จักคิดที่จะเตรียมตัวเพื่อก้าวสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนนะคะทำให้หนูรู้จักความสำคัญของการเป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียนมากขึ้นนะคะ และก็จากการที่ได้ฟังบรรยายนะคะ ก็หนูก็ได้รับความรู้ทำให้หนูอยากจะปรับตัว แล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอ เตรียมความพร้อมค่ะในตัวของหนูเองนะคะ หนูก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของภาษานะคะ หนูคิดว่า สำหรับคนไทยนะคะ การศึกษาไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ แต่ว่าในเรื่องของภาษาเงี้ยค่ะ เราก็ยังอ่อนอยู่ตอนนี้หนูก็จะพยายามปรับตัวเพื่อจะบอก ชาวต่างชาติว่าเราเป็นเด็กไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุชาคำเคนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4จากที่ผมได้ฟังพี่จีระพูด เมื่อสักครู่นี้ ผมได้วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของพม่าในความคิด ของผมที่เกี่ยวกับการศึกษาเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม เนื่องจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่ามีการเปลี่ยนแปลงและกระตุ้นให้นักเรียนมี ความรู้เกี่ยวกับทางด้านอาเซียนทั้ง10ประเทศมีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศิวพรคล้ายเจ๊กนะคะ เป็นคุณครูโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่ากาญจนบุรีค่ะ จากการที่ได้รับฟังแล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ ดร.จีระพูดในวันนี้นะคะ ก็ได้รับประโยชน์อย่างมากนะคะ ใน 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องแรกได้ ทำให้คุณครูและนักเรียนเนี่ยสามารถเปิดโลกทัศน์ที่ดีในเรื่องของการดำเนินงานการทำงานเกี่ยวกับอาเซียน แล้วก็ความสัมพันธ์ในอาเซียนนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือได้รู้แล้วก็ได้สัมผัสเกี่ยวกับข้อดีแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศพม่านั่นเองทำให้เราได้รู้ว่าถ้าเราดำเนินการในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยเรากับพม่าเนี่ยควรจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบใดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และลำดับสุดท้ายนะคะก็คือเป็นการสร้างความตระหนักแล้วก็สร้างความรู้ให้นักเรียนและคุณครูได้ทราบว่าถ้าเราจะเข้าสู่อาเซียนเนี่ยเราจะดำเนินการในแนวทางที่จะจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้อย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนได้อย่างสูงสุดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูวรรณยากรฤทธิเดชนะคะ คุณครูโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่ากาญจนบุรีนะคะ ในวันนี้ที่ท่านศาสตราจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์นะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ สิ่งที่โรงเรียนได้รับก็คือได้รับแรงกระตุ้นนะคะ ทั้งครูแล้วก็นักเรียน นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ ในเรื่องของวิธีการของดร.จีระนะคะ ในเรื่องของการกระตุ้นให้นักเรียน เห็นความสำคัญเกี่ยวกับประเทศในกลุ่มประชาคมอาเซียนนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโครงการที่โรงเรียนจะดำเนินการจัดทำในอนาคตนะคะ ไม่ใช่เฉพาะของประเทศพม่าที่วันนี้ท่านพูดถึงโครงการที่เราจะทำกับพม่านะคะ ก็คือรวมถึงประเทศอีก 8 ประเทศในกลุ่มประชาคมอาเซียนด้วยค่ะ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงแนวคิดดีๆนะคะ ซึ่งเป็นแนวคิดหรือวรรคทองในการพัฒนาคนของดร.จีระดีกว่านะคะ ท่านพูดอย่างนี้ค่ะ ท่านบอกว่าอนาคตถ้าคนไทยหรือว่าผู้เชี่ยวชาญอื่นจะเพิ่มเติมหลักการอื่นๆ ก็จะน่าจะนำมาใช้ได้ โดยเฉพาะต้องทำความเข้าใจกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง เพื่อลบภาพทุนสามานออกจากสังคมไทยค่ะ นี่เป็นแนวคิดทางด้านของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของอาจารย์จีระนะคะ วันนี้ดิฉันเบญจพรพงศ์ประดิษฐ์และทีมงานขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมรายการนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ